นี่มันอะไรครับ จะอะไรล่ะ ก็หนังสือสัญญาไง หนังสือสัญญา คนที่น่าสงสารกว่าเธอมีอยู่เยอะมาก เท่าที่เธอเจอน่ะถือว่าธรรมดาเลยล่ะ บอกเอาไว้เลยว่าการเซ็นสัญญาในวงการแบบนี้ไม่เคยดีต่อฝั่งเราแม้แต่ครั้งเดียว เพราะงั้นถ้าไม่อยากเซ็นสัญญาอะไรแปลกๆก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ ผมมีสิทธิ์ปฏิเสธไหมครับ ทำไมถึงคิดเรื่องปฏิเสธขึ้นมาล่ะ โอเค อันดับแรก ลองอ่านสักครั้ง แล้วคิดดูก่อนเถอะ นายมีสองทางเลือก ทางเลือกแรกคืออยู่ในอพาร์ตเมนต์ธรรมดาธรรมดาสักที่หนึ่งในโซล และทำงานที่ฉันสั่ง ส่วนอีกทางเลือกคือไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แถบชานเมืองคยองกี กินอยู่กับพวกเถื่อนๆห้าคนแล้วทนทรมานกับการใช้แรงงานหนักๆ ชอบแบบไหนล่ะ ผมยังไงก็ได้ครับ นี่คือทางเลือกที่สองอย่างนั้นเหรอ แต่เนื้อหาพวกนี้ไม่เหมือนกับที่เราเคยคาดเอาไว้เลย เอ๊ะ ถ้าเป็น 17,000 วอน นี่มันสองเท่าของค่าจ้างงานพาร์ทไทม์ที่ร้านไก่ทอดเลยนะ ทำไมให้เยอะจัง งานที่ว่านี่คืออะไรเหรอครับ งานแบบที่นายเคยทำ ถอดรหัสลับที่ซ่อนไว้ หรือไม่ก็เจาะเซิร์ฟเวอร์ HSBC อะไรเทือกๆนั้น พูดง่ายๆก็คือการตามหาของชิ้นที่สอง ครั้งนี้ฉันจะขอให้นายช่วยเรื่องนี้นี่แหละ จะขอให้ช่วยตามหาของเหรอ ทำไมหรือว่าป่านนี้แล้วเพิ่งจะรู้สึกไม่อยากหักหลังนายจ้างเก่าขึ้นมา เปล่านะ คือผม ฉันไม่รู้หรอกว่าไอ้หมอนั่นคือใคร แต่นายคิดเหรอว่าถ้ามันรู้ว่านายทำงานพังพินาศขนาดนี้แล้วมันจะปล่อยนายไว้ เรายังไม่ได้ลองติดต่อไปหาอาจารย์ และไม่รู้สถานการณ์ของคุณลุงกับพี่อึนยองในตอนนี้ด้วย แต่ผมจะมีความสามารถพอจะช่วยคุณเหรอ ลียองจิน ไม่ต้องห่วง แค่ทำเหมือนที่เคยทำอยู่เซี่ยงไฮ้ก็พอ เออ ผมนึกว่างานที่คุณจะสั่งให้ทำจะรวมถึงเรื่องนั้นด้วยซะอีก เรื่องนั้น อ๋อ เรื่องนั้น ตอนชวนถ่ายคลิปตอนมีอะไรกันยังพูดได้เต็มปากเต็มคำ แล้วทีแบบนี้ทำไมถึงเขินล่ะ เกณฑ์ของนายคืออะไรเนี่ย เรื่องนั้น เอ๊ะ ท่านประธาน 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 ตรงนี้เหมือนจะพิมพ์ผิดนะ พิมพ์ผิด จะเป็นไปได้ไง ถ้าใครพิมพ์สัญญาผิดป่านนี้คงโดนไล่ออกไปแล้ว เพราะงั้นไม่มีทางผิดหรอก แต่ว่าตรงส่วนค่าตอบแทน มีปัญหาเรื่องค่าตอบแทนเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น มันคือ 17,000 วอนหรือเปล่า แต่นี่เขียนไว้ตั้งชั่วโมงละ 170,000 วอนแน่ะ แล้วจำนวนเงินนั่นมันมีปัญหาตรงไหนล่ะ ให้เยอะขนาดนี้จะไม่เป็นไรหรอครับ ทำไมไม่มั่นใจว่าจะทำงานได้คุ้มเงินนั่นหรือไง เราจะต้องทำงานอะไรบ้างถึงจะคุ้มค่าจ้าง 170,000 วอนเนี่ย ไม่แน่ว่าขอบเขตของงานอาจจะกว้างมาก หรืออาจจะเป็นงานที่ความสามารถของเรายังรับมือไม่ไหวก็ได้ จะไม่ทำเหรอ ผมจะทำ ต้องแบบนี้สิ ฉันไม่จับนายกินหรอกน่า ทำไมต้องสั่นขนาดนั้นด้วย อะ มีอีกเรื่อง ลืมใส่ข้อที่บอกว่าต้องรักษาความลับอย่างเคร่งครัดเลยแฮะ เขียนลงตรงนี้คงได้เนาะ เรียบร้อย สัญญาฉบับแรกในชีวิตที่เราเซ็นสัญญาด้วยความสมัครใจของตัวเอง ผมจะตั้งใจทำงานนะ จะตั้งใจทำงานอะไร อะไรก็ได้ ทุกอย่างที่ท่านประธานสั่ง ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้ว แต่พอเขาพูดออกมาแบบนี้ ฟังแล้วเหมือนความหมายต่างกันสุดๆเลยแฮะ อืม งั้นก็ดี นายหิวหรือยัง งั้นผมต้องลาออกจากร้านที่ผมเคยทำงานก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ในหนังสือสัญญาน่าจะเขียนบทลงโทษเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาซ้อนไว้แล้วนี่ คือที่นั่นไม่มีสัญญาหรอก ผมแค่ทำงานอยู่เฉยๆ แล้วผมก็ไปเซี่ยงไฮ้ ลียองจิน นายยังมองสถานการณ์ไม่ออกอีกเหรอ นายมองว่านี่เป็นแค่การชวนมาทำงานเล่นๆ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ของนายกับฉันหรือไง ไม่นึกถึงสิ่งที่นายทำลงไปที่เซี่ยงไฮ้บ้างเหรอ ไม่ต้องห่วง งานของนายมีแค่การช่วยหาของนั่นจริงๆ อะ อืม ส่วนงานอื่นนอกเหนือจากนั้นฉันจะจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้เพิ่มเติม มาหาเงินค่าขนมสักหน่อยมั้ยล่ะ เออ ผมจะพยายามทำเต็มที่ แต่เงินน่ะไม่ต้องให้ก็ได้ครับ รู้เหรอว่าฉันจะให้ทำอะไรถึงบอกว่าไม่ต้องให้เงินก็ได้ คุณก็ตกลงกับผมแล้วนี่ว่าจะนอนเตียงเดียวกันกับผมนี่นา นับให้ดี ๆ นะ เพราะทุกครั้งที่นายกลืนมันเข้าไป ฉันจะให้ครั้งละ10 ล้านวอน ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ผม บอกแล้วไงว่าไม่ต้องให้เงินก็ได้ ผมไม่เอาเงิน 20 ล้านวอน คราวนี้40 ล้านวอน เราภูมิใจมาตลอดว่าตัวเองไม่เคยมีรสนิยมแปลก ๆ แต่แบบนี้มันก็ เอานี่ ของนาย คุณจะดื่มด้วยกันก็ได้นะ จะให้ดื่มอะไร นั่นมันเงิน70 ล้านวอน 70 ล้านวอน ก็บอกแล้วไงว่าจะให้ตามจำนวนน้ำแข็งที่ใส่เข้าไปก้อนละ10 ล้านวอน น้ำแข็ง ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ หรือว่านายรู้สึกไม่แฟร์ที่ได้ไม่ถึง100 ล้านวอน ฉันเพิ่มให้ตอนนี้เลยเอาไหมล่ะ เปล่า ไม่ใช่นะ นี่เงินจริงๆเหรอ แล้วนึกว่ามันเป็นเงินปลอมหรือไง เปิดดูสิ เงิน มีเงินอยู่จริงๆด้วย จะระวังอะไรขนาดนั้นก็แค่เงินเอง ใช่ว่าขาดหรือยับหน่อย แล้วแบงค์50,000 วอนจะกลายเป็นแบงค์5,000 วอนซะหน่อย ขอบคุณ ไว้ผมจะเก็บไว้ใช้ทีหลัง อ่ะ ได้สิ ปฏิกิริยาไม่เหมือนกับที่คาดไว้เลยแฮะ นายจะเอาไปใช้ทำอะไรล่ะ เอาไปใช้ปลดหนี้น่ะ นายมีหนี้ด้วยเหรอ อืม ก็มีเยอะนิดนึง คงไปกู้หนี้นอกระบบมาละสิ เอาเถอะ นายยังมีโอกาสหาเงินอีกเยอะ ทำตัวสงบเสงี่ยมรอจนกว่าฉันจะเรียกแล้วกัน หมายความว่าให้รอจนกว่าจะมีคำสั่งให้ทำงานสินะ